สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ 19 มิถุนายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเราตอนนี้รอบสัญญาณที่เกิดขึ้นยังไม่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะฮะวันก่อนนะครับเราบอกว่านะครับยังคงอยู่ในโหมดที่เป็นเบรกย่อนะครับหรือว่าเบรกการพักตัวสรุปแล้วกราฟมันไม่เดินทางไปไหนเลย นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นจะต้องรอให้จบรอบของวันนี้ก่อนเขาถึงจะ confirm ว่าอยากจะขึ้นแบบเนี้ยนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นตอนนี้ก็เหมือนจะหดตัวกลับเกือบใกล้ศูนย์แล้วนะฮะก็แปลว่ากำลังจะจบรอบการพักตัวของชุดนี้แล้วนะครับ ทำไมกราฟมันไม่เดินทางไปไหนเลยก็เพราะว่านะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับมีโอกาสที่จะอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วค่อยๆมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะฮะมีโอกาสที่จะขึ้นได้อีกนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะต้องขึ้นอยู่ปัจจัยที่เป็น Action Market ที่เป็น Daily ด้วยนะครับแบบนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อโทษทีเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะฮะเรามาดูใน time frame ที่4ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดเป็นรอบสัญญาณที่เป็น sideway ชัดเจนทั้งอาทิตย์เลย นะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดนะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นครั้งนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้อยู่กับศูนย์ก็คือเป็นหลุมๆเนินๆก็อยู่ในกรอบที่เป็น sideway นั่นเองนะครับ ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเช่นกันนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่4ชั่วโมงว่าตอนนี้นะครับเป็นรอบสัญญาณ sideway อยู่แต่อาจจะมีต่อจากนี้ไปอีกสักแท่งสองแท่งนะครับอาจจะเดินทางขึ้นมาอีกสักหน่อยนึงแน่ไม่มีแค่นี้นะครับแต่การขึ้นครั้งนี้ก็คงจะไม่ค่อยรุนแรงสักเท่าไหร่เพราะว่านะฮะไม่มีแรงขับเคลื่อนของตลาดนั่นเอง นะครับส่วนใน time frame ที่1ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตอนนี้เอาเป็นอะไรดีนะฮะเอาเป็นกำลังจะ confirm ว่าเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นไม้ที่1นะครับรอให้จบแท่งนี้ปิดเขียวก่อนนะครับแล้วก็จะไป confirm ว่าเป็นไม้ที่1เช่นกันนะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก1ชุดโดยการขึ้นครั้งนี้ก็จะไม่ค่อย มีเปอร์เซ็นต์การขึ้นจะไม่เยอะ นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางแบบนี้นะครับไม่เห็นเลยเนาะว่าเป็นอะไรนะครับก็เป็น sideway ชัดเจนกี่วันแล้วนะ 3-4 วันแล้ว ยิ่งแรงขับเคลื่อนของตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวบ้างนะฮะแบบนี้นะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่1ชั่วโมงว่านะครับยังคงอยู่เป็นรอบสัญญาณนี้แบบนี้ก็อาจจะขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะฮะถ้าเขาจะเป็น pattern trend ขาขึ้นที่ถูกต้องเขาจะทำ pattern ที่ถูกต้องแล้วเราถึงจะเจอโซนคาดการณ์นะครับอาทิตย์นี้ง่ายนะครับกราฟดูง่ายๆเนาะ นะฮะไม่ต้องวิเคราะห์มากนะครับเพราะว่ามันสวนทางกันหมดเลยนะฮะเมื่อมันสวนทางกันหมดเลยเราเหมารวมเลยว่ามันเป็น sideway นะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจวันพรุ่งนี้นะครับเรามีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับตั้งแต่เวลาประมาณ 9 โมงนะครับจนถึง จบบ่าย 2 กว่าๆนะครับแบบนี้นะครับนะฮะสามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับผู้ที่จะลงทบทวนนะครับก็ต้อง confirm นิดหนึ่งเพราะว่าห้องเรียนเริ่มมีจำกัดแล้วนะครับแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับแล้วมองหาความเสี่ยงนะฮะความเสี่ยงเพื่อที่จะเอาไว้ตัดสินใจในการเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ